แม่แม่เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ปุ้ย ปุ้ยมีเรื่องใหญ่มากเลยอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ แล้วหนูเป็นใคร
แม่จำหนูได้ไหมที่ว่าหนูอยู่กับปุ้ยอ่ะหนูมานอนบ้านแม่ประจำเลย
อ๋อ มานอนเมื่อตอนสงกรานต์ใช่ไหม
เออใช่ใช่แม่
แล้วมีอะไรอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่คุยกับปุ้ยนะแม่โทรกับปุ้ยเลยค่ะ เรียกเลยเนี่ย เสียง
อ่า ปุ้ยเลย
ปุ้ยอะต้องการใช้เงินสดสองหมื่นเออ แม่เอาให้หนูเลยได้ไหมอันนะเนี่ยแม่เชื่อสิเนี่ย ปุ้ยอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย แม่ถามดูสิ
เออ ปุ้ยต้องการใช้เงินสดจริงๆเหรอลูก
ใช่ค่ะ
เออ ใช่ปุ้ยจริง ๆ ด้วย เดี๋ยวแม่ไปเอาเงินมาให้นะ เออ ให้ฝากให้ปุ้ยด้วยนะ
โอ้ยแม่ดีนะงั้นหนูต้องรีบไปแล้วนะนะ
ใช่ไหมเนี่ย
แม่ไปแล้วนะ
เฮ้ย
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 ใครอะ
เอ้าใครอะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เธอเป็นใครอะ
เอ้ยมีพิรุธนะเนี่ย
เดี๋ยว
เขาบอกว่าเป็นเพื่อนปุ้ยเอาเงินมาให้ปุ้ย
เอ้ย ไม่ใช่ ใครอะก็ไม่รู้อะแม่
ไม่ใช่เพื่อนปุ้ยเหรอ
ไม่ใช่สิแม่
ไม่ใช่ ไม่รู้จักเลยแม่นี่ใครก็ไม่รู้ เอ้า
อันนี้เงินใครอ่ะ
นี่กันใครแม่
เอาเงินให้ไปเดี๋ยวนี้เองอะ
ไอ้ยไม่ได้เลย เดี๋ยวแจ้งตำรวจ
จับ
อย่ามาจับตัวฉันนะไอ้ผู้ชาย
อี ได้ว่าจัดการเอง มานี่มาจับมาจับจับ
รวบเลยรวบเลย
ปล่อยฉันโอ้
เอามันนี่เลยเงิน
ปล่อยฉัน
ยปล่อยฉันมาดี
อืม ส่งตำรวจ ปล่อยให้แม่อยู่บ้านคนเดียวเนี่ย
โห ก็ใครจะไปรู้ก็แค่แป๊บเดียวเองอะ
เออ สมัยนี้มันไม่ได้นะไว้ใจใครไม่ได้เลย
แม่หนูขอโทษ เดี๋ยวจะดูแลแม่ให้ดี เดี๋ยวจะไม่ให้ปล่อยให้แม่อยู่คนเดียวละ
แม่เงินครับแม่อะ
ขอบใจนะลูก อืม
อ่ะ